ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นหมอนนะคะ เป็นตัวพื้นเขาก็จะเป็นลายซี ตัวพื้นเขาเป็นสีคาราเมลนะคะ แต่ตัวลายซีเขาจะเป็นสีรุ้งนะ หูกระเป๋าเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ สายกระเป๋ารุ่นนี้เขาจะเป็นสีรุ้งนะ เดี๋ยวนุ่นให้ดูนะคะ นี่นะคะ สายเขาจะเป็นสีรุ้งแบบนี้สามารถถอดเข้าถอดออกได้นะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวทีละอย่างนะ เดี๋ยวนุ่นรีวิว อันนี้ก็คือลูกค้าสามารถถือได้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่อยากถือก็มีสายสะพายให้นะคะ สายสะพายตัวนี้ก็สามารถปรับระดับได้นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวนุ่นสะพายให้ดูนะ ขอเกี่ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าสะพายแล้วก็ประมาณนี้นะคะ คือสายเขาปรับระดับได้นะ นุ่นยังไม่ได้ปรับนะคะ เขามีตัวปรับอยู่ตรงนี้นะ นี่นะคะ ก็ใบนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ส่วนด้านในของเขานะคะ ก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะ แล้วก็มีช่องเล็กฝั่งนี้ให้1ช่องนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เขาก็จะเป็น ช่องซิปนะ มีช่องซิปอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ป้ายของเขาลูกค้าเห็นไหมเอ่ย ตัวนี้เขาก็จะเป็นโค้ดสีรุ้งนะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีแค่นี้นะคะ ด้านหน้าก็เป็นช่องซิป ส่วนขนาดกระเป๋าของใบนี้นะ เดี๋ยวนุ่นวัดให้นะคะ ความยาวของเขาประมาณ10นิ้วนะคะ โดยประมาณนะ10นิ้ว ความสูงเขาประมาณ6นิ้วครึ่งนะคะ โดยประมาณนะ6นิ้วครึ่งเกือบเกือบ7นิ้วนะคะ ฐานกระเป๋าใบนี้ ประมาณ5นิ้วนะคะ โดยประมาณนะ ก็ใครสนใจใบนี้นะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ สีสวยนะ